เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปกินขนมครกแบบคาวนะฮะปกติถ้าขนมครกเนี่ยมันแบบหวานใช่ไหม
เอ๊ะไม่ค่อยเห็นนะ หวาน ๆ อะไรอย่างงี้
แต่แบบคาวที่จะพาไปวันนี้ฮะยกทะเลฮะซีฟู้ดมารวมกัน
เออ
หน้าทะลักนะฮะแล้วก็ขายดีด้วยครับไปกันเลยฮะ ไปที่ร้านค้าร้านขายขนมครกนะฮะชื่อร้านบังนุขนมครกทะเลฮะก็ขายอยู่แถวตลาดนัดดูสนครับอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลครับนี่แหละฮะโฉมหน้าบังนุหรือว่าชื่อจริงว่ามูฮัมหมัดดินเตบนะครับก็กำลังนี่ฮะทำขนมครกทะเลนี่นะฮะ
โอ
มือ้เป็นระวิงฮะส่วนคนข้างๆก็คือภรรยาคนสวยเนี่ยนะฮะก็ช่วยกันนะครับเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยโอ้โหแวะเวียนมาอุดหนุนเนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วดูซิดูเครื่องดูห่น้าดูแป้งดูซีฟู้ดนี่นะฮะมันเน้นๆเนี่ยเขาเรียกว่าแบบล้นทะลักไง
สองคนเนาะเออ นี กุ้งปลาหมึก อา
มีทั้งปูอัดเนื้อปูมีหมึกมีกุ้งไข่นกกระทาลูกชิ้นปลาและอื่นๆอีกมากมายฮะทานกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษครับแล้วก็ขายไม่แพงนะ เจ็ดลูกฮะน้องเอ๋ยยี่สิบบาท
ค่ะ โอ
ถ้าน้อ้งเอ๋ยสั่งพิเศษหน่อยก็สามสิบบาทเท่านั้นโอ้โหดูดิมันกรอบนอกนุ่มในนะครับ
อ๋อถูกนะ เออค่ะ
เราก็เลยไปสอบถามครับภรรยาคนสวยของบังนุครับก็สอบถามกะกะก็บอกแบบนี้ครับว่าก่อนหน้าเนี่ยกะกับบังจ๋าเนี่ยนะฮะไม่ใช่บังจ๋าบังนุนะฮะอืมบอกว่ากะกับบังเนี่ยเป็นลูกจ้างประจำแต่เนื่องจากว่าเจอพิษโควิด
อา
สิบเก้า ก็เลยออกจากงานมาคิดสูตรขนมครกทะเลหน้าล้นทะลักขายดูนะฮะช่วงแรกๆก็ลองผิดลองถูกฮะแป้งยังไม่เข้าที่
ค่ะ อา
แข็งไปเหนียวไปหนาไปเออตอนนี้มันลงตัวแล้วแล้วลูกค้าก็แบบ
ต้องลองก่อน
แบบชิมแล้วบอกเออเนี่ยกำลังดีแหละแป้งขนาดนี้กำลังดีนะฮะ
ลูกค้ารีวิวให้แล้วอา
ลูกค้ารีวิวก็เลยอ่ะถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ก็ทำแบบนี้ซะเลยครับก็มีการเตรียมวัตถุดิบขายนะวันหนึ่งก็สองกิโลเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆฮะตอนนี้ก็เพิ่มเป็น ห้าถึงหก กิโลกรัมนะฮะแต่ละวันมีกำไรไม่ต่ำกว่า สองพันบาท
โอ้โฮ
แล้วตอนนี้นะเตรียมขยายสาขาอีกด้วยเอาแบบนี้แล้วกันใครสนใจนะขนมครกนะฮะหน้าทะเลแบบนี้นะฮะดูเหมือนถ้าของญี่ปุ่นอะไรทาโกยากิป่ะ
ค่ะ เออ
คล้ายๆเหมือนกันอ่ะโทรศัพท์ไปสอบถามกันครับศูนย์ หก สอง แปด สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ สองนะฮะ
โอ้โฮ รายได้ก็ดีนะ ที่สำคัญรสชาติต้องอร่อยถึงจะขายดีแบบนี้ด้วยนะคะ
โอ้โห เหมือนหอยทอดนะถ้าเป็นหอยทอดมันจะดูมันหน่อยอ่าอันนี้
เออ อา อันนี้เป็นชิ้นเล็ก ๆ พอดีคำ
ชิ้นเล็กๆพอดีคำนะฮะ
ใครอยู่แถวนั้นไปชิมกันได้ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าว